คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ตอนตีสามจนกว่าจะได้ดูคลิปนี้ ใครจะไปคิดว่าโอเลี้ยงแมวดำจรจัดที่ทุกคนตราหน้าว่าเป็นตัวซวย แท้จริงแล้วกำลังทำสิ่งที่ชวนขนลุกเพื่อเจ้าของ เรื่องเริ่มจากบอยดื้อรั้นรับมันมาเลี้ยงท่ามกลางเสียงคัดค้านเรื่องโชคร้าย ไม่นานเขาก็เริ่มป่วยออดแอดโดยหาสาเหตุไม่ได้ ร่างกายทรุดโทรมลงจนน่าใจหาย ด้วยความระแวงเขาจึงติดกล้องจับตาดูพฤติกรรมแมวตอนกลางคืน แต่สิ่งที่เห็นทำเอาเขาช็อกจนขาอ่อน ภาพจากโหมด Night Vision เผยให้เห็นโอเลี้ยงไม่ได้นอนหลับ แต่มันกำลังยืนโก่งตัวขู่คำรามใส่อากาศว่างเปล่าที่ปลายเตียง ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายมือคนขนาดใหญ่ ค่อยๆ คืบคลานขึ้นมาบนผ้าห่มหมายจะคว้าตัวบอย วินาทีนั้นเอง เจ้าโอเลี้ยงกระโจนเข้าใส่กลุ่มควันดำนั้นอย่างไม่เกรงกลัว มันตบและกัดกระชากสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างบ้าคลั่ง ต่อสู้ยิบตาเพื่อปกป้องเจ้านายที่กำลังหลับไม่รู้เรื่อง จนเงาร้ายสลายหายไป เช้าวันต่อมา บอยตื่นขึ้นมาพร้อมอาการป่วยที่หายเป็นปลิดถึง เขาถึงได้รู้ความจริงในวันนี้ว่า โอเลี้ยงไม่ใช่แมวอัปมงคล แต่คือองครักษ์ผู้พิทักษ์ที่ต่อสู้กับยมทูตแทนเขามาตลอดทุกค่ำคืน